ยายศาสตร์ของยายนี่ทำอีทำกอ เป็นเพชรพี่ตาโคนมาตั้งแต่ใดแล้วก็อยู่ทอดมาก็มาห้าพอตาปีเข้า ผุพอยังเนี่ยหลายคน
ครับ
อืมแล้วก็เฮ็ดต่อมาต่อมาบัดนี้พอยายก็ตายแม่ยายก็ตายแล้วก็ พอตาปีมันยังก็ตายเข้านั้นหมดแล้วบัดนี้ก็ลูกหลานโมยายนี่ยายมาก็เฮ็ดคือเก่า
อ๋อเฮ็ดคือ
ไปรวมกันเฮ็ดคือเก่า
ไปรวมเฮ็ดอยู่บ้านยายจบพุ่น
เฮ็ดเออเฮ็ดอยู่บ้านแม่ยายจบเพราะว่าอันนั้นที่ดินแม่ยายจบแล้วเออที่ดินยายลอยแล้วเอาให้พี่สาวอยู่ แล้วบัดนี้มันกว้าง
อืม อืม
อันนี้นั้นพอแม่อยู่นี่แล้วมันแคบเอาของเข้าไปยากออกไปยาก
อ๋อเฮ็ดแรกๆนี่เฮ็ดอยู่นี่
เฮ็ดอยู่นี่ค่ะ
อ๋อพ่อแม่แต่ก่อนก็อยู่อยู่หลังนี้อืม
อยู่นี่เกิดกับนี้อยู่นี่เฉลิมสลอง
อืม อื
พี่ตะคนนี้สามมื้อสามคืนนี้บ่เคยไปเสียตีของตีกองงานกันอยู่นะ
ม อืม พออยู่อยู่บ้านนี้
ค่ะอยู่บ้านใหญ่ลอยนะ และแต่ก่อนพอนั้นเป็นเส้นจำอย่างเส้นเคียน
จะปูจะทวด อ๋อ
พอพอมอนของใหญ่นะ
อืม
เป็นเส้นจำอย่างกับเส้นเคียน
อืม
ก็เลยไปเที่ยวนำประเทศลาวนำเขาก็เลยได้ตัวอย่างข้อเข้ามา
อืมอืม
ข้อมานั้นได้เสียแต่คันห้าคันแปด